วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข่าวสารนะครับที่ถือว่า เอ่อเป็นอีกหนึ่งการใช้งานที่เพิ่มขึ้นอยู่อย่างมีนัยสำคัญเนาะของโลกคริปโตนะฮะท่ามกลางสภาวะมีการแบบมีปัญหากันอยู่พอสมควรในขณะนี้นะครับก็เอ่อถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ที่ไม่ดีเลยแหละนะในแง่ของสงครามไม่มีอะไรดีอยู่แล้วนะครับแต่ก็ตอนนี้ถ้าเราดูในส่วนของ cryptocurrency ต่างๆเนี่ยชักเริ่มที่จะมีการใช้งานที่เยอะเพิ่มมากขึ้นซึ่งไม่ได้บอกว่าดีหรือว่าไม่ดีอะไรแต่อย่างใดเนาะ เพื่อนๆก็ลองเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปพิจารณาวิเคราะห์ข้อมูลกันเองนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลอะไรจะเสริมผมคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ข้อมูลแรกที่น่าสนใจสำหรับวันนี้กันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เป็นในเรื่องของอ่าที่ยูเครนนะถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่เอ่อช่วงนี้โอ้โหเรียกได้ว่ายังเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนกำลังจับตากันอยู่เยอะอยู่มากๆเลยในช่วงนี้นะครับก็เรียกได้ว่าทำให้หลายๆข่าวที่เกี่ยวกับคริปโตเนี่ยที่ว่าจะเป็นเหรียญเอาท์คอยหรือว่าโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบๆลงไปในช่วงนี้เนาะก็ตอนนี้คนค่อนข้างที่จะให้ความสนใจกับในเรื่องของที่ยูเครนและก็รัสเซียกันนั่นเองนะครับก็ตอนนี้เนาะถ้าเราเข้าดูข้อมูลนะฮะจากทางเอ่อแอมคริปโตนะครับผมก็ได้อ่า report เนาะว่าตอนนี้ในเรื่องของการบริจาคนะครับผมไปให้กับที่ทางยูเครนเนี่ยก็มีเม็ดเงินปาไปประมาณสักห้าล้านเหรียญหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทแล้วนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางเนาะสำหรับโลกคริปโตเนี่ยที่สามารถที่จะเข้าไปช่วยคนยูเครนได้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่เออเป็นอีกหนึ่ง use case หนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันเนาะที่โอเคคริปโตเนี่ยมันสามารถที่จะไปใช้งานจริงจังในระดับที่แบบเฮ้ยมันมีความต้องการแล้วก็มันเป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็เรียกได้ว่าช่วงนี้คริปโตถือว่ามีบทบาทอยู่อยู่มากเลยนะครับถ้าพูดกันตามตรงเนาะเพราะว่านะครับผมล่าสุดทางยูเครนนะครับผมก็ได้ออกมาพูดเนาะในเรื่องของอ่าการรับ ในเรื่องของการช่วยเหลือนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเหรียญ Bitcoin นะครับผม address นี้แล้วก็ Ethereum แล้วก็ ยู เอส ดี ที หรือว่า Stablecoin ของเขาอ่าขออภัยอ่า Stablecoin ที่อยู่บน Ethereum Blockchain หรือว่าตัว อี อาร์ ซี ยี่สิบ นั่นเองนะครับก็เลยได้ว่ารองรับที่จะให้คนทั่วโลกเนี่ยหรือว่าใครที่ต้องการ support ยู เค เนี่ยโอเคโอนเงินเนี่ยไปยัง อ่า address ต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งผมก็มองว่าคงที่จะไม่ได้มีแต่แค่คนอ่าที่รัฐบาล ยู เค หรอกที่รับเงินจากสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับอาจที่จะเป็นเฮ้ยบางคนอยู่ที่ยูเครนแล้วแบบบางทีมัน ระบบธนาคารหรือว่าระบบอินเทอร์เน็ตบางทีมันมีปัญหาอะไรแบบนี้ซึ่งคริปโตมันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เฮ้ยมันไม่ถูกการควบคุมหรือว่ามันมันไม่สามารถที่จะแบนได้เนาะสามารถที่จะโอน on-chain ไปได้เลยนะครับอันนี้คริปโต ไม่ได้เกี่ยวกับทาง exchange นะคือหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยคริปโตถ้า exchange โดนแบนแล้วก็จะ ก็จะไม่ได้นี่ถูกต้องไหมแต่จริงคริปโตเนี่ยมันมันไม่จำเป็นต้องอยู่ใน exchange ก็ได้นะมันสามารถที่จะโอน on chain โอนโดยตรงซึ่งไอตัวบล็อกเชนตรงนั้นนะมันไม่สามารถที่จะแบนได้นั่นเองนะครับมันจะคนละอย่างกับ exchange ต่างๆนั่นเองเนาะรวมถึงนะครับคุณวิทริกเนาะหรือว่า co-founder Ethereum นะฮะก็ได้ออกมา support เนาะในเรื่องของแบบเฮ้ยโอเคตรวจสอบว่า ที่นี่โอเคเป็นเป็นสิ่งที่สามารถที่จะรับในการบริจาคได้แล้วก็โอเคปลอดภัยไม่ได้โดนโกงเพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่าน่าที่จะมี scam อยู่ค่อนข้างเยอะเนาะแบบมาแบบมามาในรูปแบบของตอนนี้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะเพื่อนๆก็เลยได้ว่าโอ้โหช่วงนี้คนอื่นเขาเขาก็เครียดกันอยู่พอสมควรยังมี scam มาแบบเฮ้ยรับบริจาค เออบอกว่าจะเอาไปช่วยแต่แบบเอ้ยอาจที่จะมาในรูปแบบ scam ตอนนี้ก็ยังไงระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับยังไงติดตามในพวกของตัวเอ่อ Facebook หรือว่า Twitter ที่เป็น Official นะครับน่าที่จะปลอดภัยกว่านะยังไงช่วงนี้ต้องระวังกันให้ดีนะฮะแต่คุณวิทริกเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงว่าโอเคคุณสามารถได้ support ยูเครนผ่านทาง You Can Draw อันนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมซึ่งก็จะเป็นการ support ผ่านทาง Party Bit นะอ่ะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ Party Bit เนี่ยถ้าใครเคยติดตามหรือว่าถ้าใคร ติดตามกันโดยเสมอมาหรือว่าศึกษากันมาเสมอเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของที่เขาเหมือนเป็นปาร์ตี้อะครับเพื่อนๆคือเรามารวมตัวกันเพื่อที่จะเอาไป ปาร์ตี้เพื่อที่จะ ไปรวมกัน bid ซื้อ เอ็น เอฟ ที อ่ะก็คือแบบเฮ้ยเราเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยนะจะให้มีตังค์ไปซื้อ Bored Ape เป็นล้านคงจะไม่ไหวอะไรประมาณนั้นก็เลยได้ว่า มารวมตังค์กันเหมือนเป็น pool ก้อนหนึ่งแล้วก็เอาไปซื้อ Bored Ape หรือว่าไปซื้อ CryptoPunk นั่นเองซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการปรับนิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็มาเป็น Ukraine DAO แล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งเรื่องที่เออมันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เฮ้ยตอนนี้โลกของบล็อกเชนเนี่ยมันมาช่วยในแง่ของการที่แบบโอเคอาจที่จะโดนตัดการสื่อสารอะไรต่างๆก็ว่ากันไปอินเทอร์เน็ตมีปัญหา แต่มันก็ยังสามารถที่จะส่งอะไรไปได้นั่นเองก็คิดว่าเออผมคือผมก็พูดมาคลิปที่แล้วก็ก็พูดถึงไปด้วยนะว่าเฮ้ยโอเคคริปโตผมคิดว่าหลังจากเนี้ย โอเคแหละราคามันจะลงหรือว่าไม่ลงระยะสั้นนี้ผมไม่รู้อะเนาะแต่หลังจากนี้ผมคิดว่า มันน่าที่จะทำให้คนเนี่ยเออ มองว่าเฮ้ยคริปโตเนี่ยมันมีประโยชน์นะมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะ scam จะ เอ่อค้าอาวุธจะค้าโอ้โหของดำของเทาอะไรก็ว่ากันไปซึ่งคริปโตโดนมาต่างๆนานาซึ่งตอนนี้เฮ้ยสภาพสภาวะสงครามเนี่ย เฮ้ยมันใช้งานได้จริงๆแล้วก็มันมีประโยชน์มากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งก็คิดว่าหลังจากนี้ระยะยาวๆยังไงก็ happy ในเรื่องของการใช้งานนะอันนี้ไม่ได้ส่งผลถึงราคาอะไรแต่อย่างใดเพื่อนๆต้องไปพิจารณากันเองแต่ก็คิดว่าช่วงนี้ ถือว่ามีการใช้งานแล้วก็มีการทดสอบในเรื่องของระบบบล็อกเชน Bitcoin Ethereum อยู่เยอะพอสมควรนะก็ถ้า Bitcoin ผ่านช่วงนี้ไปได้ผมคิดว่าน่าที่จะเป็นหนึ่งสิ่งที่เอาไว้พูดกันอีกเยอะเลยอีกยาวเลยอาจที่จะไปพูดถึงลูกถึงหลานกันในภายภาคหน้าเลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งนะครับผมในกรณีที่มีการขัดแย้งกันเนาะสำหรับทางรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะครับแต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ โอ้เรียกได้ว่าเติบโตก็ คงหนีไปไม่พ้นในเรื่องของการใช้งานในส่วนของตัว คู่เหรียญคู่ pair นะครับผมสำหรับคู่ pair ไม่ว่าจะเป็นคู่เหรียญรูเบิลเนาะหรือว่าคู่เหรียญเงินของรัสเซียนะครับรวมถึงคู่ pair ของเงิน เอ่อ ฮิฟเนียนะครับผมก็จะเป็นเงินของยูเครนเนาะเรียกได้ว่า cryptocurrency ที่คู่ pair เนี่ยอารมณ์คล้ายๆกับเอ่อบิตคอยน์คู่ pair กับไทยบาทอ่าอารมณ์คล้ายๆกับโดจคอยคู่ pair กับไทยบาทอะไรประมาณนั้นนะเนาะอันนี้ก็เหมือนกันเป็นคริปโตคู่ pair กับ สกุลเงินของรัสเซียคู่ pair สกุลเงินของยูเครนเรียกได้ว่ามีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นอยู่ โอ้โหมากๆเลยในช่วงนี้นะครับก็คาดการณ์นะอันนี้ไม่รู้จริงเท็จมากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆตามไปพิจารณากันเองหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็บอกกันหน่อยแล้วกันนะฮะว่าเออบางคนเขาก็กังวลในเรื่องของเฮ้ยโอเคค่าเงินอาจจะยังมีปัญหาหรือว่าสินทรัพย์ต่างๆที่อยู่ในประเทศไม่ว่าจะเป็นรัสเซียหรือว่ายูเครนเนี่ยอาจจะยังมีปัญหาเอาออกไปไหนไม่ได้ก็เลยแปลไปเป็นรูปแบบของ cryptocurrency เพื่อที่จะเฮ้ยอนาคตถ้ามันมีปัญหาจริงเขาสามารถที่จะเอา เหรียญคริปโตเนี่ยโอเคอันนี้ถ้ามองแบบ worst case มากเลยนะโอเคย้ายประเทศคุณสามารถที่จะเอา Bitcoin เอาสิ่งต่างๆ Ethereum ไปต่างประเทศได้ก็ก็ไปเริ่มชีวิตใหม่ได้อะไรอันนี้ผมคิดว่าหลายคนก็มีความคิดแบบนั้นเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของรัสเซียแล้วก็ทางฝั่งของ ยูเครนนะครับซึ่งโอเคแหละ บิตคอยน์ก็ เกิดมาเป็นในสิ่งที่ไม่มีคนควบคุมได้แล้วก็ไม่ต้องการให้ใครควบคุมหรือว่า Bitcoin ไม่สนใจใครใครจะแบนก็แบนไปแต่มันจะใช้ได้อยู่อย่างนั้นประมาณนั้นนะเนาะก็เรียกได้ว่าโอ้โห มีการใช้งานอยู่เยอะพอสมควรกราฟพุ่งเลยนะครับนี่เป็นข้อมูลที่มาจากทาง Chain Analysis นั่นเองนะอันนี้เป็นเครดิตจากทาง Kaiko Data นะครับผมก็ยังไงเ เข้าไปศึกษาดูข้อมูลกันได้นะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะตั้งแต่วันที่สิบเก้านะครับจนถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับ พุ่งขึ้นมาแปดเท่านะครับผมในแง่ของอัตราการเติบโตใน volume การใช้งานนะถือว่าเยอะอยู่มากๆเลยนะอันนี้ก็โหก็ นะครับผมยังไงก็ก็ถ้าเราพูดถึงในแง่ของการใช้งานมันก็เป็นการทดสอบนะสำหรับคริปโตแต่ก็ไม่อยากที่จะมาทดสอบในกรณีสภาวะแบบนี้เลยนั่นเองนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของราคา บิตคอยน์นะครับผมที่ยูเครนอันนี้เรายังอยู่ที่ยูเครนอยู่เนาะคือตอนนี้นะฮะ ราคาบิตคอยน์ที่ยูเครนหรือว่าที่คู่ pair กับยูเครนเนี่ย ราคาแพงกว่าปกติสามเท่านะครับผมโอ้โหเออขออภัย สามพัน หรือว่าประมาณ หนึ่งแสน น่ะเรียกได้ว่าสมมติถ้าราคาปกติขายกันที่หนึ่งล้านใช่ไหมราคาที่ยูเครนจะขายหนึ่งล้านหนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าแพงขึ้นมาอยู่ราวๆสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกได้ว่าน่าที่จะมีการความต้องการหรือว่า demand ที่เพิ่มมากขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องเหมือนกันที่ยูเครนนะครับก็ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่คนต้องการคริปโตเพื่อที่จะเอามาช่วยอะไรบางอย่างอยู่พอสมควรในช่วงนี้นะครับประกอบกับนะครับผมล่าสุดที่มีกรณีของจะมีการแบน Swift นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่อยู่เหมือนกันนะซึ่งรัสเซียก็ได้มาบอกนะครับว่าการแบน Swift นะครับผม จะเหมือนกับการประกาศสงครามเลยก็ว่าได้นะซึ่งก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ก็ คาดว่านะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าการแบน SWIFT เนี่ยโอเคจะส่งผลต่อราคาของคริปโตหรืออะไรมากน้อยแค่ไหนนี้เพื่อนๆต้องติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดนะฮะแต่ถ้าเราเข้ามาดูข้อมูลนะว่าการแบนในส่วนของ SWIFT เนี่ยมันหมายถึงอะไรกันบ้างนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ credit card จะไม่สามารถใช้งานได้เนาะ No money transfer นะครับผมไม่สามารถที่จะส่งเงินอะไรต่างๆได้ Business นะครับผมในในประเทศเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรในเรื่องของการเงินได้ Bank Transaction ไม่สามารถทำได้แบงก์ต่างๆ Netflix Amazon Apple Pay หรือว่าอะไรที่เราต้องใช้การทำ transaction ในเรื่องของธุรกรรมทางการเงินเนี่ย จะไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่อยู่มากๆเลยนะถ้าเขามีการปิดในเรื่องของตัว SWIFT จริงๆนะครับผมซึ่ง อันนี้ใน Twitter ก็ออกมาบอกนะว่ารัสเซีย will adopt Bitcoin faster than we think นะครับอันนี้ก็ไม่รู้จะจริงเท็จมากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณกันเองนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ถ้า ถ้ามันเป็นแบบนี้จริงถ้ามีการ adopt ใช้ Bitcoin จริงๆเนี่ย โอ้โหอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะ เป็นยังไงเหมือนกันนะครับผมแต่ก็มีข่าวอีกมาเหมือนกันบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงถ้ารัสเซียจะใช้ Bitcoin อเมริกาอาจที่จะทำให้ทำยังไงก็ได้ให้ราคา บิตคอยน์มันลงอ่ะแต่ผมก็ยังนึกภาพไม่ออกว่ามัน คือ คือถ้ามันจะลงก็คือหมายถึงว่ามันไม่มี demand เนาะหรือคนไม่ต้องการมันอ่ะเอออันนี้มันก็น่าจะลงแหละแต่ถ้ามันมีความต้องการอ่ะเออ มันก็จะอันนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงเออมีข้อมูลอะไรจะเสริมเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับสงครามอะไรเยอะอยู่แล้วนะครับยังไงก็ถ้าใครมีข้อมูลอะไรผมเชิญชวนให้เพื่อนๆคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยเพื่อนๆที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์ก็จะได้ประโยชน์ได้ข้อมูลกันไปนะครับผมประกอบกับตอนนี้นะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของทางชาร์ต Bitcoin เนาะอันนี้เป็นชาร์ตหนึ่งวันนะครับก็เรียกได้ว่าฟอร์ม ตัวในเรื่องของตัว Head and Shoulder แล้วนั่นเองนะครับผมก็ ถ้าเราดูในส่วนของตัวชาร์ตตรงนี้เนาะจะสังเกตนะฮะว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ เป็นแบบนี้หรือเปล่านี่เพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณกันเองนะครับผมซึ่งก็คงตอบไม่ได้เนาะว่าอันนี้มันจะเป็น ไปใน pattern นี้กันมากน้อยแค่ไหนนะครับผมซึ่งก็ ต้องเตรียมการแหละเนาะถ้ามันเกิดเหตุการณ์ A เราก็ดู A ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ B เราก็ทำแบบ B นะครับผมซึ่งก็สมมุติถ้ามันเกิดแบบนี้จริงๆนะครับผมซึ่งก็ถ้าเราวัดในเรื่องของตัวเป้าเนี่ยตามตำรานะครับผมก็โอ้โหผมไม่อยากที่จะคิดภาพเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่านะครับผมหรือว่าถ้าเราวัดในส่วนของตัว ตัว neckline ประมาณตรงนี้ สมมุติถ้าคิดแบบแง่ดีแล้วกันเนาะสมมุติถ้ามันลงนะลงแบบแง่ดีโอเควัดจาก neckline จนถึงตัวยอดมันนะครับผม ก็เราๆสัก โอเคมีประมาณ สองหมื่นแปดพัน กับโอ้โห สองหมื่น กลางๆเลยอันนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะสำหรับตัว Head and Shoulder สำหรับเพื่อนๆที่คนไหนที่ ยังไม่ เคยเห็นนะครับผมก็หน้าตามันก็จะประมาณแบบแบบนี้เนาะก็คือเหมือนมีหัวมีบ่านะครับผมนะแล้วก็มี neckline นะครับผมก็ target ก็วัดประมาณนี้อันนี้ตามตำราเนาะก็ไม่รู้ว่าจะจริงแบบนี้มากน้อยแค่ไหนแต่ก็ถือว่าละม้ายคล้ายคลึงอยู่พอสมควรเหมือนกันในช่วงนี้ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ pattern นี้มัน false ละกันนะครับโอเคก็สุดท้ายแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้ด้วยดีละกันเนาะคงจะ อยากที่จะให้มันจบเร็วๆอ่ะเพื่อนๆนะเพราะว่ามันก็ ผมคิดว่าสงครามไม่มีอะไรไม่มีอะไรดีอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโอ้โหผมเห็นมีคนแบบมีรูปภาพหลายคน อยู่ใน ซับเวย์อยู่ใน รถไฟฟ้าเออโอ้โหนึกภาพถ้าเราต้องไปอยู่ตรงนั้นบ้านเรามีปัญหา ไปบ้านไม่ได้ต้องไปนอนตามสถานีรถไฟต่างๆผมคิดว่า นั่นแหละฮะก็ก็เอาใจช่วยขอให้จบผ่านพ้นไปได้ด้วยดีละกันนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้จริงโอ้โหแต่เราจะเอาข่าวเอาคอยมาเนาะแต่ก็ตอนนี้ก็ ผมคิดว่า ต้องจับตากันให้ดีแล้วกันสำหรับสถานการณ์ของ ยูเครนแล้วก็ทาง รัสเซียนะครับผมขอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้ด้วยดีเนาะโอเคขอบคุณที่รับชมกันจบนะครับผม สวัสดีครับ